Suzuki GSX-S1000 คือหนึ่งในรถจักรยานยนต์สปอร์ตเนเก็ตที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้ที่รักความเร็วและสมรรถนะอันเหนือชั้น รถรุ่นนี้ไม่ได้มาแค่ความแรงแต่ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ทางไกลอย่างแท้จริง GSX-S1000 จึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับใครที่มองหาความเร้าใจและสไตล์ในคันเดียว ขุมพลังจากสนามแข่ง หัวใจหลักของ Suzuki GSX-S1000 คือเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 999 cc ที่ถ่ายทอด DNA มาจากตำนานอย่าง GSX-R 1000 ให้พละกำลังสูงสุดถึง 152 แรงม้าที่ 11,000 รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุด 106 นิวตันเมตรที่ 9,250 รอบ นาทีให้การตอบสนองที่ดุดันแต่ควบคุมได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเร่งแซงหรือทะยานไปบนทางตรง ความแรงและเสียงคำรามจากเครื่องยนต์จะทำให้คุณรู้สึกถึงพลังที่แท้จริงของสปอร์ตเนเกตสายพันธุ์แข่ง เทคโนโลยีทันสมัยเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ GSX-S1000 มาพร้อมกับระบบ Suzuki Intelligent Ride System SIRS ที่รวมฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Traction Control แบบปรับได้ 5 ระดับ ระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์ ระบบ Ride by Wire ที่ควบคุมการตอบสนองของคันเร่งอย่างแม่นยำ รวมถึงระบบ Low RPM Assist ช่วยให้การออกตัวในรอบต่ำง่ายและนุ่มนวลมากขึ้น เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้การควบคุม GSX-S1000 เป็นไปอย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนที่ไม่สมบูรณ์แบบ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสะดุดตาทุกมุมมอง รูปลักษณ์ของ GSX-S1000 ถูกออกแบบใหม่ให้ดุดันและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดคู่ทรงแนวตั้งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าของตัวรถ พร้อมแฟริงทรงเฉียบคมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและสปอร์ต ถังน้ำมันขนาด 19 ลิตรที่ออกแบบให้รองรับกับท่าทางการขับขี่ได้อย่างลงตัว และท้ายรถที่เพรียวบางเสริมให้ภาพลักษณ์โดยรวมของ GSX-S1000 ดูแข็งแรงน่าเกรงขามในทุกองศา ช่วงล่างและระบบเบรกระดับพรีเมียม โครงสร้างของ GSX-S1000 เป็นแบบอลูมิเนียม twin spar ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบาระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คอัพแบบ USD จาก KYB ขนาด 43 มิลลิเมตร ที่สามารถปรับระดับได้ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบ link type ทำให้สามารถดูดซับแรงสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะขี่บนถนนเรียบหรือขรุขระ ในด้านระบบเบรก GSX-S1000 ใช้ดิสเบรกคู่ขนาด 310 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo ที่ด้านหน้าและดิสเดี่ยวที่ด้านหลังพร้อม ABS ทั้งหน้าและหลังให้การหยุดที่มั่นใจและปลอดภัย แม้ในจังหวะเบรกหนัก ความสะดวกสบายที่ไม่ถูกละเลย ถึงแม้ GSX-S1000 จะเป็นรถสปอร์ตที่เน้นสมรรถนะแต่ Suzuki ก็ยังไม่ลืมในเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่ เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ระบบแฮนด์บาร์ที่กว้างและวางตำแหน่งพอดี ให้ความสบายในการควบคุมแม้ในการขับขี่ระยะไกล นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบ Full LCD ที่แสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์โหมดการขับขี่อุณหภูมิ และอื่นๆ ช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายในทุกสถานการณ์ ราคาคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เมื่อพิจารณาจากเครื่องยนต์เทคโนโลยีและดีไซน์ที่ล้ำสมัย Suzuki GSX-S1000 ถือเป็นรถจักรยานยนต์ที่ให้ความคุ้มค่าสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน ราคาที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ที่ต้องการอัปเกรดจากรถคลาสกลางสู่โลกของ Super Naked Bike ทำให้ GSX-S1000 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สรุปสายพันธุ์สปอร์ตเพื่อถนนเมืองไทย Suzuki GSX-S1000 คือรถสปอร์ตเนเกตที่ผสมผสานพลัง ความสวยงามและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมทั้งสำหรับการขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังสนุกในช่วงวันหยุดบนถนนสายโปรด ด้วยพละกำลังที่น่าทึ่งการควบคุมที่มั่นใจและดีไซน์ที่สะดุดตา GSX-S1000 พร้อมพาคุณไปทุกจุดหมายด้วยหัวใจที่เต้นแรงทุกครั้งที่บิดคันเร่ง